ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับข่าวนี้นะครับแฟนคลับเนี่ยได้ขับรถมอไซค์บิ๊กไบค์นะครับมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นถึงที่เลยนะครับโอ้โห ทุกคนครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ น่ารักน่ารักอีกแล้วสำหรับแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสร้างตำนานอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นรถบิ๊กไบค์คันใหม่แล้วราคาไม่ใช่แบบว่าถูกๆนะรุ่นนี้ต้องบอกว่าโอ้โหหลายแสนหลายแสนต้องบอกแบบนี้นะครับ ขับมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นตรง หน้าปัดกระจกอ่ะทุกคนโอ้โห ทุกคนต้องบอกแบบนี้นะครับถ้าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยติดตามน้องยังไม่เคยรู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วดูข่าวนี้นะครับต้องบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเนาะสำหรับพวกเราที่ ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าลายเซ็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีค่าทางใจมากแล้วก็เป็นสิริมงคลเนาะให้กับเหล่าบรรดา FC แฟนคลับ นะทุกคนคือมันเป็นคุณค่าทางใจจริงๆครับแล้ววันนี้เราดีใจนะครับที่ FC แฟนคลับรักแล้วก็ศรัทธาน้องนะครับแล้วก็เอาของชิ้นใหญ่เนาะเป็นชิ้นที่ FC คนนี้รักด้วยเนาะเป็นมอไซค์คู่ใจนะครับ เอามาให้น้องเซ็นถึงที่อะครับทุกคนโอ้โห น่ารักมากแล้วก็ลายเซ็นเนี้ยถ้าเป็นอุ้มอิ้มเองก็คงจะแบบนะเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปซีนเอาไปแรปไว้อย่างดีเนาะไม่ให้มัน ออกไปนั่นเองนะครับทุกคน ยกตัวอย่างเลยครับทุกคนเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเวลาที่น้องไปแสดงไม่ว่าจะเป็นงานไหนต่างๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็จะเอาแบงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยหรือว่าแบงค์500ต่างๆครับเอามาให้อุ๋งอิ๋งเซ็นนะครับเอามาให้อุ๋งอิ๋งเซ็นเพราะอะไรเพราะว่าเป็นสิริมงคลครับก็เหมือนกับคือน้องอ่ะเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีทุกคนนึกออกไหมครับน้องเป็นสัญลักษณ์แห่งความที่ อะไรก็ปังอ่ะทุกคนนึกออกไหมครับปล่อยเพลงมาก็ปัง มาออดิชั่นก็ปังคลิปหลังฮ้านก็ปังนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรอุ๋งอิ๋งก็ปังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของความปังที่แฟนคลับนะครับ รักแล้วก็ศรัทธาน้องเนาะอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยเวลาไปเจอน้องครับทุกคนก็จะให้อุ๋งอิ๋งนะครับเซ็นตรงหน้าจอโทรศัพท์ให้มีอยู่รูปนึงแต่ว่าตอนนี้ ไม่แน่ใจว่า เอาไปเก็บไว้ตรงไหนก็อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละครับ นะอุ้มอิ่มก็จะให้น้องเซ็นนะครับเซ็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เราก็เก็บไว้นั่นเองครับทุกคนนะเป็นคุณค่าทางใจครับอย่างมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับทุกคนที่เอาโฉนดที่ดินมาให้น้องกอด นะครับ เอาโฉนดที่ดินมาให้อุ๋งอิ๋งกอดนะครับแล้วก็ แล้วก็ขายที่ได้อะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ นะพวกเราเห็นมาตั้งแต่แรกแล้วแรกเริ่มต้นแล้วนะครับ ทุกคนคือแบบไม่ว่าใครจะไปเจอน้องก็จะเอาแบบแบงค์ร้อยแบงค์พันอะไรแบบนี้ไปให้น้องเซ็นนะครับแล้วก็วันนี้โอ้โหเป็นบิ๊กไบค์ที่คันใหญ่มากแล้วก็ราคาสูงมากนะ ต้องบอกแบบนี้ราคาสูงมากแล้วเอาปากกาเมจิกอะมาให้อุ๋งอิ๋งเซ็นแบบ จะเซ็นตรงไหนก็ได้อะน้องจะเซ็นตรงไหนก็ได้เลยไม่ห่วงเลยอะรถคันนี้ขอแค่อุ๋งอิ๋งเซ็นให้นะครับนี่คือเนาะใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องมากจริงๆนะครับอันนี้เราเห็นมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะครับวันนี้ก็อุ๋งอิ๋งแสดงที่รังสิตนะตลาดกิมซ่าใช่ไหมครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยวิกแตกอีกแน่นอนเช่นเคยแล้วก็วันนี้เห็นมีแม่ฮักเยอรมันด้วยใช่ไหมครับ ได้เอาของมาเซอร์ไพรส์น้องด้วยนะครับก็จะมีเป็นรองเท้าเนาะ แล้วก็จะมีเป็นสิ่งของหลายอย่างนะครับซึ่งห่อเป็นของขวัญมาเลยแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็มาแกะแบบว่าหลังเวทีเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็จะเห็นเป็นพี่ทางพี่ บ่าวโชคผู้บ่าวมักหมอลำนะครับ เอามาให้น้องเลยเนาะวันนี้ถือมาให้น้องกับมือเลยนะครับ นะน้องโชคน่ารักมากนะครับ ก็ได้มีการทักหาพี่อิมเรื่อยๆนะพี่อิมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ตอบน้องโชคเลย <laughs> น้องโชคน่ารักมากนะครับแล้วก็ตามเป็นบอดี้การ์ดเนาะของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอนะครับน้องน่ารักมากจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสไปเจอน้อง อยู่ที่นวนครนะครับล่าสุดนี้นะครับน้องโชคก็คือไปเป็นบอดี้การ์ดเนาะด้านหน้าเวทีไปดูแลความปลอดภัยคนแน่นมากนะครับทุกคนคนแน่นทุกงานจริงๆอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนเวลาถ้าอุ๋งอิ๋งก่อนอุ๋งอิ๋งจะออกเนี่ยเรารีบไปจับจองพื้นที่เลยนะครับคือแน่นมากจริงๆทุกคนอุ้มไปสัมผัสบรรยากาศมาแล้วเนาะที่นวนครนะครับ ก็คือแบบนะ ปังมากจริงๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับทุกคนเคลียร์แบบ หลากหลายประเด็นแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลากหลายประเด็นเกี่ยวกับการถ่ายคลิปบ้างคนนั้นถ่ายคลิปคนนี้ไม่ถ่ายคลิปอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีดราม่าไปลงบางช่องว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเลยทำไมเดี๋ยวนี้ถ่ายแต่คลิป อะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้คือหลากหลายคอมเมนต์นะครับ คือบางคนก็แบบไปตีไปว่าช่องที่ถ่ายน้องฮักแพงอะไรแบบนี้ซึ่งอิมมองว่าเลือกดีกว่าเนาะเลือกเสพซึ่งเราเป็น FC แฟนคลับ เราเลือกที่จะเสพได้นะครับกับคอนเทนต์ของคนในวงเนาะอย่างที่บอสโจบอกนั่นแหละว่า เลือกเสพเอาเลยช่องนี้ถ่ายอุ๋งอิงก็จะไปดูช่องนี้ใช่ไหมครับช่องนี้ถ่ายน้องฮักแพงก็ไปดูน้องฮักแพงเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละทุกคนบอสโจเนาะซึ่งเป็นผู้บริหารน่ะก็ต้องมีคอนเทนต์ให้กับลูกๆทุกคนนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับเนาะก็สำหรับวันนี้นะ เห็นอุ๋งอิงแล้วก็มีความสุขครับเราดูคลิป วิดีโอที่น้องแกะของขวัญเนาะแล้วก็ลุ้นตามแล้วก็ดูคลิปที่มี FC เนี่ยเอามอไซค์คันใหญ่มากนะครับมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะครับสำหรับวันนี้ เนาะแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ ส่งกำลังใจครับไปให้อุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันนะครับน้องเป็นคนที่ น่ารักนะครับน่ารักมากแล้วก็อัธยาศัยดีอุ๋งอิ๋งแล้วก็ให้เกียรติ FC แฟนคลับ ทุกคนเลย นะครับให้เกียรติ FC แฟนคลับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าใครจะมาขอจับมือน้องด้านหน้าเวทีนะครับให้ ทิปน้องเท่าไหร่นะครับอุ๋งอิ๋งก็คือรับแล้วก็ ให้เกียรติทุกคนนะครับที่เอามาให้น้องนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากนะครับ วันนี้ก็มาเล่า2เรื่องด้วยกันเนาะทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งก็คือ มี FC แฟนคลับเอามอไซค์มาให้น้องเซ็น แล้วก็ มี FC แฟนคลับนะครับมาเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งนะครับ มาเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งเป็น รองเท้าเนาะรองเท้าใส่ร้องเพลง แล้วก็เป็นสิ่งของหลายๆอย่างนะครับนะ ก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องด้วยหูทำงานเยอะมากอุ๋งอิ๋งแล้วก็เวลาน้องไลฟ์สดในแต่ละครั้งนะครับอุ๋งอิ๋งก็มอบความสุขให้กับทุกคนเสมอนะครับ ร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังตลอดเวลานะสำหรับลูกสาวคนนี้นะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ โอเคนะครับทุกคนก่อนจะไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างใครที่เคยได้ลายเซ็นอุ๋งอิ๋งแล้วคอมเมนต์มาหน่อยดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลร่างกายดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนนะครับ